ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT อุบลราชธานี วันนี้รายการแผนที่ชีวิตก็ได้มีโอกาสมาพบกับท่านอีกเช่นเคย หลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นหัวใจที่มีความสำคัญ ในการที่จะนำพาชีวิตของพวกเราให้ ได้มีความสงบสุขร่มเย็นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชีวิตเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นอย่างมาก ทุกวันนี้ญาติโยม เวลาไปที่ไหนเนี่ยเรามักจะได้ยินได้ฟัง พูดกันสนทนากันว่า อันนั้นก็แพงอันนี้ก็แพงอะไรอะไรมันก็แพงไปหมด ในลักษณะที่สนทนากันอย่างนี้ ในความเป็นจริงเนี่ยอยากจะให้มันนึกถึงว่า สิ่งที่เราไปบ่นกันนั้นเนี่ย มันเป็นจริงอย่างนั้นหรือไม่ คำว่าแพงอะไรคือสิ่งที่มันเป็นของที่แพง เมื่อถ้าเรารู้ในลักษณะเช่นนี้แล้วเนี่ย มันก็จะ มาเตือนจิตสะกิดใจเตือนย้ำพวกเรา ให้ได้มีโอกาสในการมารำลึกถึงชีวิตของพวกเราโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อมันอยู่ในสถานะเช่นนี้ ทำอย่างไรเราจะมามองถึงชีวิตมามองถึงความจำเป็น อะไรที่มันจำเป็นสำหรับชีวิตของเรา ของที่มันจำเป็นเนี่ยอาตมาว่าจะไม่แพงเลย ส่วนมากแล้วของที่มันไม่จำเป็นสำหรับชีวิตเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าแพง ดังนั้นหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาในช่วงนี้ที่จำเป็นที่สุดที่จะนำมาใช้ก็คือการมีชีวิตที่อยู่แบบพอเพียง หรือภาษาพระก็บอกว่าสมชีวิตา คือการมีชีวิตที่เป็นไปอย่างสม่ำเสมอ ให้พอดีพองามพอเหมาะพอควรอะไรที่ควรซื้อ เราก็ซื้อได้แต่อะไรที่เราไม่ควรซื้อก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อ เพราะฉะนั้น ชีวิตเนี่ย ความเป็นอยู่ของเราเนี่ยก็ลองดูว่า อะไรบ้างที่มันจำเป็นการอยู่การกินเครื่องอุปโภคบริโภค อย่างหลักของพระพุทธศาสนาจริงๆญาติโยมเคยได้ยินพระเวลาท่านสวด บทสวดมนต์บทหนึ่งท่านจะสวดว่าอัจฉมยาอปัจเจเวคิตวา หรือบทว่าปฏิสังขาโยนิโส จีวรังอย่างนี้เป็นต้น ท่านให้พิจารณาอะไรบ้าง ท่านให้พิจารณา 1 จีวร 2 บิณฑบาต 3 เสนาสนะ 4 คิลานเภสัช นี่คือสิ่งที่ท่านให้พิจารณาชีวิตของมนุษย์เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ ก็คือเครื่องนุ่งห่ม เนี่ยอันนี้จำเป็นไหมเครื่องนุ่งห่มจำเป็นที่จะต้องราคาแพงๆหรือเปล่า ญาติโยมก็ลองนึกดูว่าใส่ยังไงใส่ให้มันดูดีเครื่องนุ่งห่ม ปกปิดให้มันมิดชิดดูแล้วเนี่ยมันสบายตา อาหาร ของอยู่ของกินก็เหมือนกัน เราก็ต้องดูว่ามันเป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อร่างกายไหมโดยเฉพาะอาหารอะไรที่ มันเป็นโทษต่อร่างกายเราก็ไม่ควรที่จะไปเสพมันไม่ควรที่จะไปกินมันไปรับประทานมัน ก็เลือกอาหารที่มันเป็นคุณเป็นประโยชน์อาหารที่มันครบ5 หมู่อะไรตามหลักของสาธารณสุขเขา ญาติโยมก็ลองไปประพฤติปฏิบัติเช่นนั้น เสนาสนะที่อยู่ที่พักที่อาศัย ก็ให้ พอเหมาะพอควรพอดิบพอดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเน้นความสะอาด ถ้าให้มีความสะอาดไว้เป็นหลักเนี่ยก็จะดีอย่างมากให้สะอาดสะอ้านอย่างหลักอะไรที่เขาได้กำหนดขึ้น5 ส 3 ส 4 ส สะอาดสว่างสงบในลักษณะเช่นนี้ก็นำมาใช้ในครอบครัวในบ้านในเรือนของเราได้ แล้วตัวต่อมา ก็คือยารักษาโรค ในปัจจุบันนี้อาตมาว่า คนเราเนี่ยใช้ยาเปลืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งอะไรพอเจ็บไข้ได้ป่วยมาก็นึกถึงยาโดยเฉพาะยาแก้ปวด บางทีเนี่ยมันไม่จำเป็นเลยถ้าเราพักผ่อนเพียงพออย่างนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะไปแตะต้องมันเพราะฉะนั้น ในชีวิตของพวกเราให้มองถึงความจำเป็นเป็นหลักไว้ ดังนั้นวันนี้ให้ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านมาคำนึงถึงชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราว่าเราจะเป็นอยู่อย่างไรแล้วก็ดำรงปฏิบัติตนไปในทิศทางที่มันถูกต้องดีงามสำหรับวันนี้ รายการแผนที่ชีวิตก็หมดเวลาลงก็ขอ อนุโมทนาในน้ำจิตน้ำใจของญาติโยมสาธุชนทุกท่านแล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่กำลังชมรายการอยู่ในขณะนี้มีความสุขความเจริญโดยทั่วกันขอเจริญพร